20แล้วแหละตอนเนี้ย
อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแอคไม่มาแอคไม่มาไม่เป็นไรเอกแทนก่อนเอกจัดไป
ยังไม่ เริ่มปล่อยพลังขึ้นเต่าแล้วนะแม่ถ้าไม่ให้เนี่ย
ทำไปเรื่อยๆ โดนลงไปแล้วเฮ้ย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 
คุณเก๋ คุณแม่น่ารักจริงๆวันนี้ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
ในที่สุด ในที่สุดอันนี้ฉันต้องกระโดดลงมาด้วย
เดี๋ยวให้สิ่ง200เหรอครับแม่ ขอบคุณแม่น้ำจิตน้ำใจขอบคุณมากเลยนะครับไหนแถวหนึ่งให้แล้วแถวสองว่ายังไงครับ แถวสองว่ายังไงแม่แถวหนึ่งก็ให้เอาให้แล้วแถวที่สองว่ายังไงบ้างครับ เฮ้
เอาหัวหน้าแก๊งซิน
เฮ้ เฮ้แม่ซีนครับ
แม่ซิน
แม่ซีนหัวเราะแบบสิ้นใจแล้วตอนเนี้ย หัวเราะแบบเพลินหัวเราะแบบคุณแม่ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราไปไหนต่อพรุ่งนี้เราไปไหนต่อกัน ไปช็อปต่ออ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปช็อปกันด้วย นะครับ
มีตัง 200พาแม่ไปเลี้ยงข้าวดิ
โอเค เดี๋ยวข้าวเลี้ยงไม่อั้นเลยกับข้าวซื้อเองนะ ขอบคุณนะอะไรนะแม่นะอุ้ยเกรงใจแม่จังเลยอ่ะ จอดรถตรงไหนแม่เดี๋ยวดูแลเป็น VIP พิเศษเลย จอดชั้นอะไรบอกลูกนะ อะไรนะเกรงใจเลยเดี๋ยวคณะผู้จัดเขาไม่ให้ค่าตัวดูสิ รู้แค่เราค่าตัวผมอาจจะไม่ได้ไงแม่
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรคุยกับแม่ ขอบคุณมากนะแถวสองแถวสามแล้วแถวสี่กลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ๊ยเหนื่อย อ่ะหวังว่าแม่
แล้วดูดีเจก็เปิดยาวเลยเนาะ
เปิดเพลงแบบโหเอาเพลงม่วนๆ
เพลงม่วนๆนะครับอ่ะ
เขาพยายามหาเพลงให้คุณ
โอเค
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากแม่ค่ะขอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เต้นปิดท้ายไหม
ตามน้องแอคคนเดียวเหรอ ไอ้นี่จัดให้แม่แหลมๆเลยไป
เชื่อเฮ้
ไป
ฮะฮะ
ไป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 
ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ
อ่ะสามคนนี้เดี๋ยวออกจากโรงตอนท้ายแล้วออกจากโรงภาพยนตร์ตอนท้ายสุด
เดี๋ยวคุณบอกเอาจากโล